สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านดวงของท่านที่ฝากดวงเอาไว้นะครับ ผมไม่ได้มาอ่านซะ หลายวันรู้สึกจะเป็นอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์นะครับ เพราะพอดีมีงานตรุษจีน ก็มาดูนะครับ ดวงของท่านนี้ท่านฝากไว้ ท่านเกิดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ เมื่อวางผูกดวงแล้วท่านเกิดราศีมีน ราศีมีนเป็นราศีที่ทำนายยากที่สุดลำบากที่สุดนะครับ เพราะมันมันมีโอกาสพลิกผัน มีโอกาสที่เปลี่ยนไปคนละทิศกันได้อย่างง่ายดาย เพราะเป็นราศีรูปปลาสองตัวว่ายไปคนละทาง หางผูกติดกันอยู่ มาดูครับดวงของท่านนี้เป็นอย่างไรบ้าง ท่านผู้นี้นะครับ เกิด สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก วันที่ผมทำดวงนี้นะครับก็คือวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หักลบอายุกันแล้วก็คือได้ สี่สิบ ปี สอง เดือน ยี่สิบหก วันนะครับ ก็อายุเต็ม สี่สิบ ย่าง สี่สิบเอ็ด นะครับ ผมจะอ่านดวงของท่านโดยใช้เกณฑ์ชันษา ซึ่งนับอายุเต็มนะครับ เมื่ออายุเต็ม สี่สิบ นะครับ ก็นับจากตนุลักษณ์ ตนุลักษณ์ของท่านก็คือ พระพฤหัสนะครับ นับไปเมื่อครบอายุ สี่สิบ ปีเต็ม จะตกราศีพฤษภ เป็นภพสหัชชะนะครับ ก็แปลว่าเรื่องราวส่วนใหญ่ของปีนี้ของท่านผู้นี้เนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การวิ่งเต้น การเปลี่ยนแปลงนะครับ จะต้องเป็นเรื่องใหญ่ประจำปีของท่าน อาจจะมีคดีฟ้องร้องด้วยนะครับ มาดูต่อนะครับ ท่านผู้นี้เขาถามผมว่า ปีนี้เป็นจะเป็นยังไงจะดีจะร้าย เพราะว่าราหูทับลักษณ์ ตัวนี้นะครับ ราหูทับลักษณ์ จะเป็นยังไงบ้าง ผมก็พอดดวงขึ้นมาแล้วมี มีเรื่องที่น่าสนใจจะมาอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะครับ มาดู เริ่มเลยนะครับ ท่านเกิดราศี มีน เป็นรูปปลาสองตัวหางผูกติดกัน ตัวหนึ่งว่ายไปทางซ้าย ตัวหนึ่งว่ายไปทางขวา เพราะฉะนั้นชีวิตของท่านเนี่ยจะพลิกผัน เจริญอยู่ดีๆ ก็ล่วงตกอับซะอย่างนั้นน่ะ และถ้าทำค้าขายค้าขายอยู่ดีๆ เจริญอยู่ดีๆ ก็เจ๊งซะอย่างนั้นไม่มีไม่มีสาเหตุ ไม่มีเหตุผลใดๆเลย แต่ว่าในทางกลับกัน บางครั้ง ท่านไม่มีทางออกตาบอดหูหนวกอยู่กำลังมึนไม่รู้จะไปยังไง อยู่ดีๆ ก็พบแสงสว่างเจริญลุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว เพราะเป็นอิทธิพลของปลาสองตัวนี้นะครับ เมื่อปลาตัวหนึ่งว่ายไปทางซ้าย มันลากอีกตัวหนึ่งไปด้วย ไอ้ตัวนั้นสู้ไม่ได้ก็ปล่อยให้ลากไป พอไอ้ตัวลากไปทางซ้ายหมดแรง ไอ้ตัวนี้ก็ว่ายกลับลากมันย้อนกลับมาทางขวา เพราะฉะนั้นชีวิตท่านจึงพลิกผันได้โดยง่าย ดวงชะตาของท่านผู้นี้นะครับ มีคู่มิตรอยู่หนึ่งคู่ อยู่ที่ภพปัตตนิ จะมีเพื่อนจะมีหุ้นส่วนที่ดีช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน แต่เดี๋ยวก่อน หกตัวนี้เนี่ยมันมี นี่นะครับ หกเนี่ยมันเป็นนิด นอกจากเป็นนิดแล้วนะครับมันเป็นพินทุบาทล้อมนิรันดร์ ดังนั้นท่านผู้นี้จะมีปัญหาเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของหุ้นส่วนหรือคู่ครองหรือทั้งหุ้นส่วนและคู่ครองเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยร้อนรุ่มกุ้มอกกุ้มใจอยู่เป็นประจำไม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะทิ้งก็ไม่ได้ นะครับจะเลิกก็ไม่ได้จะไม่เลิกก็อึดอัดทรมานแต่ก็อยู่อยู่ไปด้วยกันทั้งคู่ครองและหุ้นส่วนเป็นลักษณะอย่างนั้นยามดีก็ช่วยกันเพราะเป็นคู่มิตรเกื้อกูลกันสามหกเนี่ยนะครับสนับสนุนซึ่งกันและกันให้ได้ดี แต่ยามร้าย มันพูดไม่เคยดูใจท่านเลยพูดแต่ละคำเนี่ย แทงเสียดยอดอกเลยประมาณนี้นะครับนี่คือหนึ่งละ คู่ที่สองนะครับเจ็ดหนึ่งเป็นคู่ธาตุไฟ คู่ธาตุไฟอยู่ในราศีธาตุลมกระพือกันโหมกันช่วยกัน ภพนี้เป็นภพมรณะแต่ว่า ดาวเสาร์พระเสาร์นี่นะครับเป็นลาภะเป็นโชคลาภ พระอาทิตย์เป็นอริเป็นอุปสรรคเพราะฉะนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นมาดูกันอีก เจ็ดตัวนี้นะครับ เป็นอุดนี่นะครับมาตรฐานได้เป็นมาตรฐานอุดคือยิ่งใหญ่ ท่านจะได้ลาภผลที่ยิ่งใหญ่เจริญ นะครับแต่หนึ่งตัวนี้มันเป็นนิด มันเป็นด้อยกระจ้อยล่อยกระจิตลิดนะครับ มาเข้าคู่กันอยู่ในธาตุลมกระพือกันไปหนึ่งตัวนี้เป็นตนุเศษคือจิตใจของท่านผู้นี้ดังนั้นท่านผู้นี้มักจะคิดอะไรที่มัน แปลกๆอย่างนึงคือคิด คิดแล้วมัน ดูถูกตัวเองอะประมาณนั้นอะชอบให้ ด้อยค่าของตัวเองประมาณนี้นะครับ อย่าไปด้อยค่าตัวเองครับ เจ็ดหนึ่งเป็นคู่ธาตุแสดงว่าท่านจะได้รับการเกื้อกูลแข็งแรง และในขณะเดียวกันมันเป็นภพมรณะ แปลว่าจะต้องเอาเงินผลประโยชน์ไปจ่ายเรื่องการรักษาพยาบาลมาก ในขณะเดียวกันนะครับท่านก็จะได้ลาภผลจากจากเรื่องมรณะเรื่องที่มันจบเรื่องที่เป็น งานที่จบสิ้นหรือเรื่องของความตายกรมธรรม์นะครับ นี่คือ คู่ที่สอง คู่ที่สามเป็นคู่ปราดนะครับเป็นตนุลักษณ์ของท่านด้วยก็คือพระพฤหัส ดวงนี้นะครับ ดาวกัมมะคือพระพฤหัสมาทำงานที่สุภะ บ่งบอกว่าการงานของท่านจะทำให้ท่านเจริญก้าวหน้า แล้ว ตัวนี้เป็นตนุลักษณ์ด้วยเป็นลัคนาของท่านด้วยคือทำแล้วตัวท่านเองเจริญก้าวหน้านะครับแต่สี่มันเป็นพันธุปัตตนิมันต้องเกี่ยวกับการผ่อนบ้านที่ดินรถยนต์อะไรประมาณนี้หรือตามเก็บหนี้นะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาดวงนี้ถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับว่าเป็นผู้พิพากษานะครับ หนึ่ง เป็นผู้พิพากษาสองเป็นอัยการสามเป็นทนายที่ว่าความเรื่องแตกแยก แล้วก็สี่เป็น คนค้า สัตว์ ค้าสิ่งมีชีวิต หรือเป็น พยาบาลผู้ช่วยพยาบาลประมาณนี้นะครับการงานของท่านจะรุ่งเรืองท่านจะเจริญรุ่งเรือง แม้กระทั่งเป็นผู้ปล่อยหนี้ปล่อยกู้นะครับก็จะเป็นผู้ที่เจริญรุ่งเรืองได้ลาภผลประโยชน์ทางด้านนี้แม้จะถูกด่าถูกว่าร้อนนิรันดร์เนี่ย ตัวเนี้ยหกตัวนี้กับสี่ตัวเนี้ยเป็นพินทุบาทที่เรียกว่าร้อนนิรันดร์ แต่พระจันทร์ของท่านเนี่ย เป็นโทษแท้ประเหินหินเพราะฉะนั้นชีวิตทางด้านเรื่องของบุตรบริวารนะครับเรื่องของบุตรบริวารเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านนี่ ต้องกุ้มอกกุ้มใจ ลำบากยากเข็นมากเลย แม้กระทั่งว่ากว่าจะได้ลูกมา ไม่ใช่ว่า เหมือนในหนัง นะครับว่า หลงเข้าป่าไปกับพระเอกนางเอกเพียงคืนเดียว กลับมาท้องไอ้นี่ไปอยู่กันเป็นปียังไม่ออกลูกเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าสองตัวนี้เป็นโทษแท้ประเหินหินพินทุบาทนะครับ ผมได้ดูดวงของท่านผู้นี้แล้วนะครับมีความแปลกใจแล้วก็มีความ อัศจรรย์ใจอยู่มากนะครับเพราะว่ามันย้อนแย้งกันดวงเนี้ยทั้งดีและไม่ดีมันย้อนแย้งกันอยู่อยู่ แล้วก็ตะกี้ก็พูดให้ฟังแล้วนะครับราศีมีนเป็นราศีที่ทายผิดง่ายที่สุดสำหรับหมอดูเพราะว่ามันเป็น ปลาว่ายไปคนละทิศคนละทางนะครับ ก็เลยมาตรวจดูเบื้องต้นนะครับปรากฏว่าท่านผู้นี้เกิดเลิกภายใต้เลิกสมโนเป็นคนที่มีศีลมีธรรมมีวิชามาก ไอ้คำว่าวิชามากก็หมายถึงวิชาความรู้นะครับ ท่านผู้นี้ ถ้าท่านดำเนินชีวิตอยู่ในทางธรรมบวชแล้วเนี่ยอาจจะสำเร็จอรหันต์ผมเขียนไว้ให้นี่นะครับ อาจจะสำเร็จอรหันต์ได้เลยคือท่านจะมีคุณวิเศษขนาดนั้น แต่ถ้าท่านเอาทาง ดำเอาเอาทาง ไม่ใช่ศีลธรรมนะครับ จะเป็นถึงพ่อมดหมอผีได้เลยเป็น เนนอูแวอูแวอะไรประมาณนั้นได้เลยนะครับ ก็เลยตรวจ ปรากฏว่าท่านเกิดภพนี้นะครับเป็นราราศีประเภท อัมพุนะครับ อัมพุภุมโม อัมพุเกณฑ์มีไหมภพที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีดาวไม่ได้เกณฑ์อยู่ นะครับ ก็ตรวจกาลจักรพบว่าในปีนี้ท่านอายุเต็มสี่สิบแล้วนะครับ ตั้งแต่อายุสามสิบสามจนถึงสี่สิบสอง ราศีของท่านจะเป็นราศีพิจิกเป็นกีตะเกณฑ์ จะนี่นะครับอ่านให้ฟัง ท่านผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ให้เจริญด้วยยศศักดิ์สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินบริวารเป็นอันดีได้ลาภสัตว์สี่เท้าสองเท้า ได้บุตรภรรยา จะจะมีชัยทำการใดก็สำเร็จทุกสถาน ผู้คนก็สมัครสมานเพราะท่าน มิตรจะนำลาภมาให้แต่หนทางใกล้ คั้นจะออกจะให้โทษสักหน่อยหนึ่งแลคั้นจะออกก็อีกปีกว่าๆนะครับอีกปีกว่าๆเพราะว่าตรงนี้ถึงสี่สิบสองนะครับพอสี่สิบสองปีหนึ่งวันมันก็จะเปลี่ยนตรงนี้ไปแล้ว ซึ่งค่อยว่ากันตอนนั้นนะครับแต่ตรงนี้บอกว่าท่านดีมาตรงเนี้ย จนถึงสี่สิบสองเนี่ย ท่านจะดีอยู่ถึงสิบปีนะเนี่ย บวกลบก็คือเก้าปีเก้าปีสิบปีเนี่ยท่านดีมาตั้งแต่อายุสามสิบสามแล้วนะครับแต่ตอนนี้ท่านกำลังถึงทางล่วงละ มันคือหมด หมดตรงนี้มันจะให้โทษสักหน่อยหนึ่งแล ก็ตรวจค่าต่อไปปรากฏว่าค่าประจำปีลัคนาอยู่กรกฎอัมพุภุมโมดาวอังคารคือดาวโทษเคราะห์ของท่านในปีนี้นะครับดาวอังคาร ขณะนี้อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่นี่ก็คือภพลาภะก็คือ เอ่อผลประโยชน์ความสำเร็จของท่านจะมีโทษสักหน่อยหนึ่งแหละ จะต้อง เผชิญปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเถียงกันนะครับ ประมาณนี้ตรวจคาดไขอายุเต็มสี่สิบเศษสี่ตกราศีกัน คาดตกราศีกันเนี่ยมันไม่ทับไม่ทับดาวสำคัญแต่มันเป็นเล็งตัวนี้เข้า เล็งลัคนาเล็งจันทร์ดังนั้นท่านท่านต้องระวังเคราะห์เรื่องเคราะห์ ถึงอันตรายมากนะ ไม่อยากจะบอกว่าถึงชีวิตแต่บอกว่าถึงอันตรายมากท่านให้ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วย ตรวจด้วยอินทพาธบาทจันทร์อายุจะเป็นอายุย่างสี่สิบเอ็ดเศษเจ็ด ไปตกราศีสิงห์ไม่โดนอะไรเลยเล็งก็ไม่เล็งก็ปลอดภัยไป จตุสดายท่านก็ไม่มีจตุรพิษมี จตุรพิษของท่านมีพระศุกร์ที่ภพปัตตนิ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญของท่านอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือว่าเรื่องของหุ้นส่วนคู่ครองนะครับ จะเป็นตัวที่ทำให้ท่านร้อนนิรันดร์ไม่พอเนี่ยยังทำพิษให้ท่านด้วย เนี่ยจตุรพิษก็คือ เขาไม่รู้หรอกว่าเขาทำแล้วทำให้ท่านเกิดพิษภัยนะครับ จึงต้องระมัดระวังคอยระวังตัวเองนะครับ จุดวิบัติท่านมีไหมไม่มี หนึ่ง สอง สาม บีบตัวนี้เล็งไปไม่มี หนึ่ง สอง สาม บีบตัวนี้เล็งไปไม่มีไม่มีจุดวิบัติดีครับ ธนโยคไม่มีก็คือ เกณฑ์รวยล้นพ้นฟ้าก็ไม่มีเหมือนกัน องค์เกณฑ์ก็ไม่มี พินทุบาทมีสามตัวนะครับ สอง โทษแท้ประเหินหินตัวนี้ตะกี้พูดไปแล้ว มีสี่ หกนี่สี่กับหกนี่ร้อนนิรันดร์ ร้อนนิรันดร์คือมีแต่เรื่องกุ้มใจมีแต่เรื่องอึดอัดเรื่องพวกนี้แต่ก็ต้องอดทนอยู่ด้วยกันตลอด ดวงดวงนี้มีจุดที่น่าสนใจเป็นสำคัญเป็นเรื่องสำคัญเลยสองจุด จะอธิบายให้ฟังนะครับ จุดที่หนึ่งพระจันทร์ พระจันทร์อยู่ที่นี่เป็นยาจกโชค คือท่านจะมีโชคประเภทว่าต้องขอ เห็นอะไรดีเห็นอะไรงาม แล้วท่านก็นั่งรอว่าท่านมีโชคเดี๋ยวจะมาหานะไม่มีหรอกครับ ทองมากองตรงหน้าท่านถ้าไม่อ้าปากก็ไม่มีทางได้ ท่านต้องอ้าปากขอต้องยอมด้อยลง ต้องยอม อ้าปากขออ้อนวอนประมาณนั้นท่านจะได้สมปรารถนาตัวนี้คือตัวหนึ่งนะครับ และพระจันทร์กุมลัคนาโดดโดดอยู่ที่นี่นะครับ มันต้องเกณฑ์ลัสตมัน เกณฑ์นี้มีความสำคัญยังไงเกณฑ์นี้บอกว่าท่านจะอายุสั้น ถ้าไม่มีดาวดีส่งผลมาถึงนะครับ ปรากฏว่า ท่านมีดาวพฤหัสตนุรักษ์ตัวเองนั่นแหละ ตีโกนส่งแรงมาช่วยนะครับแล้วก็มีพระพุธ ซึ่งตามหลัก โหราศาสตร์ตัวนี้บอกว่า ถ้ามีพระพุธพระพฤหัสหรือพระเกศสามดวงนี้ส่งแรงมาช่วยก็จะช่วยให้เกณฑ์อายุสั้นเนี่ย มันผิดไปได้ นะครับท่านมีสองดวงเลยมีพระพฤหัสกับพระพุธเนี่ยส่งแรงตีโกนตีโกนมาถึงพอดี ก็ช่วยนะครับให้เกณฑ์อายุสั้นของท่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป แต่มันไม่ได้แปลว่ากลายเป็นอายุยืนนะครับมันแปลว่าเคราะห์หนักกลายเป็นเคราะห์เบานะครับ ก็จะจะเป็นลักษณะนี้ หนึ่งตัวแต่ว่า ยังมีโอกาสจะผิดพลาดได้ง่ายอีกเพราะว่ามฤตยูมันกุมอยู่กับพระพฤหัสกับพระพุธเนี่ยนะครับ มันก็ส่งแรงให้พระพฤหัสกับพระพุธตรงๆตรงนี้แล้ว ดังนั้นพระพฤหัสกับพระพุธแม้จะส่งแรงมาช่วยพระจันทร์ที่นี่นะครับก็ไม่ได้เต็มที่เพราะว่ามฤตยูมันขัดขวางอยู่ จะอย่างไรก็ตาม ท่านจงระวังนะครับ ถ้าขับรถเข้าใกล้ รถข้างหน้าขนท่อเหล็กอะไรอย่างนี้ที่เป็นท่อท่อ เป็นรูรูนะครับหลบเลี่ยงห่างไกลไว้ นะครับห่างไกลไว้เดินตามท้องถนนในประเทศ นอกประเทศต่างจังหวัดก็ช่าง อย่ามัวแต่กดมือถือท่านมีโอกาสตกท่อได้นะครับ นี่คือเกณฑ์ลัสตมัน ต่อมานะครับตัวนี้ตัวสำคัญ พระราหูนะครับอยู่ในภพ สหัชชะ ราศีพฤษภ ผมพูดมาในหลายๆคลิปมากเลย ว่าพระราหูอยู่ในราศีสิงห์หรือราศีพฤษภ จะต้องเป็นเรื่องขึ้นโลงขึ้นศาลให้ได้ ทำยังไงหนีไม่พ้นต้องขึ้นโลงขึ้นศาลอย่างแน่นอนเกิดเรื่องขึ้นโลงขึ้นศาล ไม่ถูกเขาฟ้องก็ฟ้องเขา ในกรณีของท่านนี้นะครับ พระราหูเป็นดาเป็นดาววินาศ เป็นภพวินาศ มาอยู่ที่นี่นะครับ ก็บอกให้รู้ว่าจะต้องมีการฟ้องร้องแน่ๆ ชีวิตท่านเนี่ยถ้าหากว่าท่านเป็นอะไรที่ทำงานที่เกี่ยวกับผมบอกแต่ต้นนะครับคือเป็นผู้พิพากษา เพราะว่ามันเป็นสุภะนะ งานการของท่านเป็นสุภะคือช่วยเหลือเป็นหมอเป็นพยาบาล ไอการขึ้นลงขึ้นศาลนี้ก็จะเป็นการขึ้นทางดี แต่ถ้าไม่ใช่ เป็นปกติมนุษย์หากินธรรมดารับราชการ พ่อค้า ลูกจ้างทั้งหลายเนี่ยนะครับ ท่านอาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดี เนื่องด้วยเหตุคือปัตตนิพันธุนะครับคือเรื่องของการ ค้ำประกันหุ้นส่วน เข้าค้ำประกันหุ้นส่วนจะเกิดการฟ้องร้อง ท่านได้ถามว่า ดวงปีนี้เป็นยังไงราหูทับรัก ก็นี่แหละพอดีเลย ราหูเป็นภพวินาศทำหน้าที่วินาศเข้าทับลัก ก็ทับตัวท่านเอง ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตท่านในทางที่ให้ผล เรื่องหนี้สินชัดเจนมากแปดทับสองเนี่ย มันเป็นคู่หนี้สิน เพราะฉะนั้นไอ้คดีความที่ว่าที่จะเกิดเนี่ยมันเกิดเรื่องหนี้สิน เกิดเรื่องการค้ำประกัน พันธุคือการค้ำประกันปัตตนิคือหุ้นส่วนค้ำประกันหุ้นส่วนหรือคู่ครองนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่บอกว่าร้อนนิรันดร์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคดีค้ำประกันนะครับ มันฟ้องร้องกันยาวนานมาก สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ไม่หลุดสักที บางคนตายไปแล้วยังไม่หลุดจากคดีเลย มันไม่เหมือนกับว่าถูกฟ้องร้องตัวเองนะ อย่างเช่นว่า เราถูกฟ้องร้องหรือเราฟ้องร้องเขาเป็นคดีสู้กันตัวต่อตัวอะไรก็ตามเนี่ยนะ ขึ้นสามศาลเลยนะ ศาลแพ่งศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาขอโทษพูดผิด อาจจะใช้เวลาห้าปีจบ พิพากษาแล้วรู้แล้วแล้วก็ไปชดใช้กันตามนั้นหรือหลุดคดีกันตามนั้นแต่ถ้าเป็นคดีค้ำประกันนู้นกว่าจะจบ ลูกของคุณออกหลานมาให้คุณเลี้ยงแล้วคดียังไม่จบเลย จึงระมัดระวังนะครับว่าจะต้องมีคดีนี้อยู่ด้วย มันออกมาเห็นชัดว่ามีแน่ๆเลยท่านถามถึงปีนี้เกณฑ์ชันษาบอกว่าปีนี้เกิด นะครับ ท่านได้ท่านใดที่ได้เรียนวิชานี้กับผมไปแล้วนะครับท่านลองอ่านตามที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้นี้นะครับท่านจะเข้าใจว่าเอ่ออ่านอย่างนี้นะ ท่านถามว่าราหูทับลัคน์นะครับผมอธิบายราหูทับพระจันทร์ไปไปแทนแล้วนะครับ พระราหูเนี่ยจะยกออกจากภพนี้นะครับเข้าสู่เรือนของตัวเอง ในวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคือปีหน้านะครับพฤษภาปีหน้าพระราหูย้ายมาที่นี่ก็จะดีขึ้นนะครับ ผมก็พูดไปแล้วนะครับว่าถ้าเป็นคดีฟ้องร้องที่เกี่ยวกับการค้ำประกันไม่หลุดครับยังอีกยาวนาน แต่ถ้าเป็นคดี ธรรมดานะครับ ก็จะเบาบางกันมีทางรอมชอมกันได้มีทางที่จะยอมกันได้นะครับซึ่งโบราณเขา คนจีนเขาพูดไว้นะครับก็คือว่าการขึ้นไปลงศาลมีคดีความนะครับ ยอมกินขี้ดีกว่า เรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่าท่านอย่าเพิ่งห่วงราหูมากนักนะครับทางแก้ไขอะไรผมได้บอกไปแล้วนะครับววิธีแก้ไขระดับหนึ่งระดับสองระดับสาม แต่ผมจะบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีหน้าเดือนพฤษภาเช่นกันแต่เป็นวันที่สิบเก้านะครับ สิบเก้าเนี่ยพระเสาร์จะยกย้ายจากภพนี้เข้าที่นี่ แต่ละท่าน ไม่เหมือนกันแต่กรณีของท่าน พระเสาร์เข้ามาที่นี่นะครับ เสาทับจันทร์จะพันร้ายนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับท่านอาจจะต้องมีการพลัดพราก แยกทางแยกกันอยู่ หรืออาจจะถึงกับ อยู่กันคนละภพนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พฤษภาเป็นต้นไปเป็นเวลาสองปีครึ่งให้ระมัดระวังนะครับ สำหรับดวงชะตาของท่านผู้นี้นะครับ เขาดีมาตั้งแต่อายุสามสิบสามแล้วนะครับ จะดีไปจนถึงสี่สิบสองตกราศีพิจิกเป็นกีตะเนี่ยนะครับ แท้จริงแล้วผมดูไปข้างหน้าให้ท่านแล้วนะครับจากสี่สิบสองจนถึงสี่สิบหกท่านก็จะตกราศีธนูเป็นนระ ท่านก็ดี ยังคงดีอยู่นะครับจนถึงอายุสี่สิบหกปีเต็ม พออายุสี่สิบหกปีเต็มกับอีกหนึ่งวินาทีเป็นต้นไป ท่านจะเข้าสู่ เวลาที่ไม่ดีละเป็นเวลาถึงสิบปีเต็ม นะครับ พอพ้นสิบปีเต็มท่านจะโงโงหัวขึ้นมาหายใจได้พับหนึ่ง ก็จะลงไปอีกยาวทีเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงที่ ถ้าอะไรดีเข้ามาท่านอย่าเลือกตักเลยครับรีบตัก ถ้าเรื่องของคดีความเรื่องของสิ่งเหล่านี้มาได้ เข้าเข้ามาลอมชอมได้ยอมยอมเถอะครับ เพื่อให้มันพ้นออกไปเพราะว่าชีวิตของท่านน่ะ ถ้าพ้นเคราะห์กรรมเรื่องเหล่านี้ไปได้แล้วนะครับท่านจะเจริญก้าวหน้าไปมากทีเดียว อย่างที่ผมบอกนะครับราศีมีนปลาสองตัวว่ายคนละทาง ตอนนี้ ปลาดีเนี่ยปลาที่มันไปทางดีเนี่ยมันยังแข็งแรงดีอยู่นะครับแต่มันกำลังจะหมดแรงในไม่ช้าแล้วมันจะถูกปลาที่จะว่ายลงไปลึกๆทำให้ท่านลำบากเนี่ยซึ่งกำลังสะสมกำลังเต็มที่เพื่อจะลากไอ้ตัวที่มันดึงไปทางดีเนี่ย ท่านจึงต้องรีบๆนะครับตักตวงในช่วงนี้ ท่านมีเวลาถึงปี ถึงอายุสี่สิบหกเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นจะล่วงถึงสิบเอ็ดปีเชียว สิบปีนะครับสิบปีกว่าๆก็คือสิบเอ็ดเตรียมไว้ประมาณนั้น ดวงอย่างนี้นะครับ เป็นดวงที่เรียกว่ามีเคราะห์นะครับ ถ้าท่านมีเคราะห์จะแก้ไขยังไงโปรดดูคลิปที่ผมอธิบายไว้นะครับเคราะห์เคราะห์สามระดับนะครับ ถ้าท่านมีคำถามพิเศษก็ไลน์ถามผมได้นะครับสำหรับท่านอื่นที่ดูฟังแล้วนะครับ ชอบใจไม่ชอบใจอย่างไร รบกวนกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ